ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับบ่าวอ้วนอีก มากินข้าวแลงเด้อมื้อนี้เด้อ กับก้อยปลานี่
ก้อยใส่
มีผักติ้ว
ก้อยปลาใส่มดแดง
ผักม่วงหิมพานต์
ก้อยปลาใส่มดแดง
บักตูม ผักกะเดา โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง บักเขือก็มี บักพริกพุ้นน่ะ ก้อยปลา มา มา มา
ก้อยปลาใส่มดแดง
ก้อยปลาใส่มดแดงพุ้นน่ะ ข้าวฮ้อนๆ โอ้ย มา มาพี่น้องมา กินข้าวแลงเด้อมื้อนี้ <coughs> คำใหญ่ๆ จักหน่อย
เอาผักคุย
นี่
อืม
นี่ ก้อยปลา
เอาผักคุย
แซ่บ แซ่บ
ปลูกผักใส่ไว้ โอ้ ใส่หลายๆ
ผักติ้ว บักตูม ผักตูม โอ้ย หยาบหยาบพี่น้อง แซ่บ
มาพี่น้อง
โอ้ย ผัก <coughs> งามๆ เด้อ คุณน่ะ ผักกะเดา หามาเองแต่ทุ่งนานี่ บักเขือ บักพริกพุ้น มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บ ข้าวแลง ข้าวแลง เคยกินบ่ครับ มะม่วงหิมพานต์ มื้อนั้นลืมสวัสดีพี่น้อง ขอโทษหลายๆ หิวข้าวแฮง
พี่น้องก็มาละ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ เกลือ
พี่น้องกินข้าวแน่
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
ก้อยปลาขาวนาใส่มดแดง
แซ่บหลาย
ก็บ่อยู่
กินอยู่ กินอยู่ โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
มีหยังแซ่บๆ ก็สิเอามากินให้เบิ่งว่าจั่งซี้ติ
มื้อหน้าได้แนวแซ่บๆ ก็สิเอามาลงคือเก่า
เอาละ3 นาทีแล้ว เอา
วางเลยมา
เอากับสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์เขาว่าจั่งซี้ เอาเว้าติล่ะ
เอาเท่านี้ละพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์นะ บ่มี ปลานี่แซลมอนน้ำคือเพิ่นดอกกินปลาหน้านี่ครับ
เอา โอเค
ครับเนี่ย